สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ 19 นะครับ ก็มาอัปเดตตลาดกันต่อนะครับ ประจำสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็เริ่มจากเหมือนเดิมครับ เริ่มจากเซตก่อนเลย สัปดาห์ที่ผ่านมาก็นี่ครับ ซูมกราฟดูกัน ก็พักตัวนะฮะ สัญญาณไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ ก็ตอนแรกที่ว่าถ้ามันเบรกตรงนี้มาได้นะฮะ เบรกตรงนี้มาละ new high ใช่ไหมครับ ก็ไม่ควรจะหลุดลงมาเล่นตรงนี้ กรอบนี้ละ กรอบเหลือง ถ้าหลุดลงมาเล่นกรอบเหลือง คือจริงๆมันเวลาถ้าเกิดมันยืนมันควรจะยืนอยู่ข้างบนไปเลยฮะ เหนือ 1637 ใช่ไหมครับ ออกข้าง ยืนออกข้าง แล้วก็เบรกขึ้นไปเป็นแรลลี่ต่อ ถ้ามันลงมาพักอย่างเงี้ย มันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ พักเสร็จแล้วก็หลุด กับพักเสร็จกลับไปยืนได้ใหม่แล้วก็ไป ฮะ มันก็มีอยู่แค่นี้ ทีนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะไปเนี่ยมันไม่ได้แสดงความแข็งแกร่งขนาดนั้นละ มันอาจจะ มีการปรับฐานนะครับ ลึกๆได้อีกรอบหนึ่ง ถ้ามันมาแบบเนี้ย ทีนี้ ต่อจากนี้วางแผนกันยังไง สมมุติเราวางมา เราขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ เรามีหุ้นที่เรา เบรกเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ซื้อถือ position เรียบร้อยแล้ว ตลาดมันดันย่อกลับมาตรงนี้ นะครับ สิ่งที่ผม action ก็คือผมก็ลด position แหละ ก็ต้องลด เพราะว่ารูปแบบมันมีโอกาสที่มันเปลี่ยนไปแล้วมันมีแนวโน้มที่จะ เป็น correction ลงมาได้ลึกๆ อาจจะแบบ เดี๋ยวผมหาปากกาก่อน อาจจะเป็นรูปแบบอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ลงมาเล่นโซนแถวนี้อีกนะครับ หรือ ไซด์เวย์กลับมายืนได้ เอาใหม่ตรงนี้มายืนข้างบนแล้วก็ไป นะครับ ถ้าตั้งแต่แรกมันไม่ลงมาในกรอบนี้ ยืนอยู่บนนี้ แข็งแรง มันมีโอกาสที่จะไปมาก มันมีโอกาสที่จะไปต่อมากกว่านะครับ แต่ทีนี้มัน กลับลงมาในกรอบไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว ก็ ผมก็มองว่ามันน่าจะสามารถหลุดลงมาตรงนี้ แล้วก็พักตัว แล้วก็มาเล่นโซนแถวๆนี้ต่อ นะฮะ แล้วก็อาจจะสะสมใหม่ตรงนี้ แล้วก็มาลุ้นอีกทีหนึ่ง ว่าจะขึ้น หรือจะลง นะครับ ก็ทีนี้เราก็ต้องลดพอร์ตลงมานะฮะถ้ามันหลุดลงมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเราหุ้นที่เราถือเนี่ยมัน แข็งแกร่งกว่าตลาดแค่ไหนบางทีตลาด จังหวะที่มันพักตัวลงมารอบนี้มันก็มีหุ้นหลายๆตัวที่สวนตลาดนะครับแต่ส่วนใหญ่มันก็จะพักตัวตามนะฮะในส่วนใหญ่แต่ถ้าหุ้นที่เราถือมันแข็งแกร่งก็ไม่เป็นไร นะครับหรือถ้าจะเอาสบายใจก็ลดจำนวน position ที่ถือลงมาก็ได้ ถือ 100% อาจจะขายไปสัก 20 เพื่อความสบายใจอย่างน้อยก็ได้ขายไปก่อนนะครับล็อกกำไรบางส่วน โอเคทีนี้เราก็มาดูหุ้นนะครับที่ ทรงยังดีๆหรือว่าน่าสนใจนะฮะ อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผมสังเกตเห็นก็คือจะมีกลุ่มพวก Finance ที่ไม่ใช่ที่เป็น non bank นะครับ non bank พวกตามเก็บหนี้เลย ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ อย่างพวก jmt sawad ตลาดพักตัวแต่ตัวนี้ก็นะครับพยายามทำ new high ไป นะฮะไปจี้อยู่ตรง high เรียบร้อยละจะเบรกจอจะเบรกอยู่อย่างนี้นะครับ สะบัดไม่ใช่สะบัด sawad โอ้ sawad สัปดาห์ที่ผ่านมาเซ็ต พักตัวใช่ไหมฮะแต่ sawad เริ่มฟื้นตัวนะครับก็ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับกับหุ้นพวกนี้ ncap ก็เป็นไซด์เวย์นะครับทำฐานได้สวยตัวนี้น่าสนใจ เอาปากกาออกไปก่อน ก็ลุ้นให้มันเบรกแล้วก็ ขึ้นไป test high เดิมแล้วก็เบรกต่อทำ new high ไปเลย นะครับ เดี๋ยวถ้ามันเบรกลงก็ช่างมัน <coughs> แต่ถ้าเกิดเห็นมันเบรกลงแล้วมันกลับมายืนได้อันนี้น่าสนใจนะฮะ คือตบ ให้คนที่เข้ามาตอนมันสะสมตรงนี้หลุดออกไปนะครับด้วยการตบหลุดแล้วกลับมายืนได้อย่างเงี้ยน่าสนใจ นะครับตัวนี้ก็เฝ้าดูกันไว้ chayo ตัวนี้ก็สวยครับสัปดาห์ที่ผ่านมา เซตพักตัวตัวนี้ก็ทำผลงานได้ดีเลยนะครับ drive ขึ้นมาแล้วก็ เดี๋ยวดูจังหวะตรงนี้ฮะน่าจะสะสมต่อออกข้าง นะครับ ตัวนี้จริงๆน่าซื้อเลยนะครับ น่าซื้อในจังหวะที่มันย่อตัวในภาพใหญ่ นะครับ ย่อตัวในภาพใหญ่เลย แต่ถ้าเกิดหุ้นลักษณะนี้ซื้อมันก็คงยากที่จะพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นไปครับ มันก็จะ เราก็ต้องถือใช้เวลาถือไปกับมันหน่อย อาจจะออกข้างขึ้นไปหน่อยย่อลงมาออกข้างสะสมอยู่แถวนี้ต่อซึมซึมขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะไม่แรง นะครับ จะถือว่าแนวโน้มโอเคมากๆนะครับตัวนี้ ส่วน property ก็จะมีสองตัวครับ ที่ดูไว้ก็มี ori เหมือนเดิมเจ้าเดิมนะฮะ ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ นะครับ หลังจากที่ break new high ไป เรียบร้อยก็ยังยืนอยู่สวยๆครับ อีกตัวหนึ่งเป็น Richy นะฮะ ตัวนี้อสังหา Market Cap เล็กๆ เบรกขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาได้ ตรงนี้น่าสนใจครับ เนื่องจากrisk reward ค่อนข้างโอเคนะฮะ นะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้นะครับ ก็เอา low ตรงนี้เป็นจุด stop loss ไปเลยนะครับ แถวแถว1บาท22 ตัว Richy นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วที่ผมว่ามันโดดเด่นเลยก็คือพวก กลุ่ม construction material นะครับ ตัว Conmat อย่าง Smart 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 สัปดาห์ที่แล้วมีพูดถึงอยู่ ใช่ ก็พักตัวนิดเดียวแล้วก็พุ่งต่อเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ถ้าใครยังไม่ซื้อตอนพักตัวตอนนี้ก็อย่าไปไล่แล้วนะครับ มันค่อนข้างแรงไปหน่อย รู้สึกตรงนี้น่าจะเป็น ceiling เลยนะ แล้วก็ตัวไหนอีก ตัวนี้ก็น่าจะเป็นบริษัทแม่ของตัว Smart เมื่อกี้ก็ขึ้นตาม นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น vng ตัวนี้จะเพิ่งเบรกนะครับ เปิด gap ขึ้นมาแล้วก็เบรกขึ้นไป วันนี้ก็รอย่อก็ได้ รอย่อมาแถว 8 บาท 8 <coughs> บาทกลางๆ 8 บาท 6 8 บาท 5 ค่อยซื้อ ถ้ามันขึ้นไปต่อเลยก็ปล่อยมันครับ ก็ไปหาตัวอื่น จริงๆจริงๆตัวนี้สัญญาณมาตั้งแต่วันเปิดแก็ปตรงนี้ละ นะครับ ถ้าใครไล่ซื้อได้ซื้อตรงแถวๆเปิดแก็ปตรงนี้ก็โอเคสบายละ นะฮะก็ค่อนข้างหนีทุนไปได้พอสมควรละ ตรงนี้ถ้าเราสังเกตก็คือมันจะมีการบีบตัวของความผันผวน นะครับ ย่อนะครับลงมาบีบบีบผันผวนน้อยลงน้อยลงน้อยลง volume ค่อยๆลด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 ใช่ไหมฮะ จังหวะตรงนี้เปิด gap volume มาเต็ม volume เพิ่มขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นสัญญาณซื้อนะครับ โอเคทีนี้มันก็ไปละอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงละ ส่วนตัวที่เพิ่ง break out ไปเมื่อวัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็จะมีอยู่มาหลายตัวเหมือนกันsmpc ตัวนี้ก็สวยนะ จริงๆจังหวะเข้าก็มีอยู่ตรงนี้นะฮะตอนเปิดแก็ปมาแล้วก็ยืนยืนยืนเนี่ย 3-4 วัน 3-4 วันเนี่ยก่อนที่มันจะพุ่งแท่งนี้ นะครับมีจังหวะซื้ออยู่ พุ่งไปตรงนี้ไปไล่ก็เสียเปรียบต้นทุนละ นะครับ แต่ถ้ามันย่อมาสักแถวๆ12 บาทต้นๆก็ซื้อได้ อันนี้จะเป็นพวกหุ้นที่เพิ่งเบรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับใน IG ตัวนี้ก็น่าสนใจ นะครับ ไซด์เวย์มาค่อนข้างนาน นะครับความผันผวนบีบตัวบีบตัวบีบตัว เบรกนะครับมี volume เพิ่ม iig นะครับ เบรกไปมี volume นะครับก็ลองสังเกตกันดูถ้าเดี๋ยวมันย่อมาก็ซื้อนะครับซื้อรอมันย่อแถวแถว29 บาท กว่าๆนะครับ แล้วก็ ilink อีกตัวหนึ่ง อันนี้เพิ่งวันศุกร์เบรกมาเลยครับ แต่จริงๆตัวที่เบรกขึ้นไปอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยากให้ไล่เท่าไหร่ ซื้อก็ซื้อแบบตอนมันพักตัวลงมาอย่างเงี้ยครับพักตัวพักตัว ตามเส้นนะตามเส้น moving average ทั้งหลายนะเราดูแนวโน้มหลักๆแล้วเสร็จไปหาซื้อตอนมันพักตัวตามเส้น moving average นะครับซื้อปุ๊บมันอาจจะไม่ได้วิ่งเลยอาจจะไปซื้อตอนแถวๆวันนี้อาจจะรออีกสัปดาห์หนึ่ง นะฮะพยายามซื้อตรงแถวเส้น moving เพราะตอนนี้ตลาดไม่ได้ทำแนวโน้มขาขึ้นแบบ strong ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นที่เบรกขึ้นไปมันจะไม่ได้แบบเบรกปุ๊บวิ่งวิ่งวิ่งเป็นเทรนด์ เพราะว่าตลาดมันขึ้นสลับลงเฉพาะมันลงเนี่ยหุ้นที่เป็นเทรนด์ขาขึ้นมันก็จะถูกตบลงมาอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยสมมติมันวิ่งตอนแท่งเนี้ยถ้ามันตลาดมันดีๆนะ มันจะไม่ทุบลงมาอย่างนี้เลย มันจะแบบเลี้ยงออกข้าง ขึ้นต่อ เลี้ยงออกข้าง ย่อหน่อยขึ้นต่อไปเรื่อยๆ แต่พอเจอตลาดที่ช่วงที่ลงมาแรงๆเห็นไหมฮะ มันเบรกขึ้นมาสวยๆ ตลาดลงแรงๆ มันก็เลยกลายเป็นหุ้นที่ ผันผวนหนักนะครับ แต่มันก็ยังพยายามเป็น มันก็ยังเป็นขาขึ้นของมันอยู่ แต่ความยากในการเกาะหุ้นที่เป็นขาขึ้นมันจะยากขึ้น ด้วยความที่ตลาดมันมีจังหวะเทหนักๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รอที่ ตลาดมันไม่ได้ปลิวเป็นแรลลี่เพราะฉะนั้นก็รอจังหวะที่ตลาดเทแล้วก็หาหุ้นที่มัน เนี่ยทำตัวแข็งแกร่งอย่างเงี้ย เทลงมา ตลาดเทลงมา มันจะไปทำ new high เดี๋ยวพอจังหวะตลาดเทหนักๆ มันก็จะซึมซึมซึมลงมาแถวเส้น moving average พอตลาด rebound มันก็ทำ new high หรือไม่ต้อง rebound ก็ได้ ไม่ต้อง rebound มันก็ทำ new high ของมันเองนะฮะ มันก็จะมีจังหวะที่ฝืนตลาดกันไป นะครับ โอเค ส่วนพวกกลุ่ม ICT ก็ยังพักตัวกันอยู่นะฮะ เอาเส้นมาจากไหนวะเนี่ย โอเค ก็หลังจากที่ขึ้นมาเป็นเทรนด์ตรงนี้ก็เลี้ยงออกข้างนะครับ ใครถือก็ถือไว้ได้ ยังไม่มีปัญหานะครับ พวกAdvance True dtac พวกเนี้ย ดู Stock เห็นไหมครับ ก็พักตัวลงมาแล้วก็ออกข้างยังดูโอเคไม่มีปัญหา ก็รอให้volume มันเยอะๆสะบัดน้ำให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็เบรกขึ้นต่อ ก็ทรงคล้ายๆกัน นะครับ ยืนออกข้าง ตัวนี้ก็เบรกขึ้นมาได้แล้วก็ยืนตรงนี้นะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ตัว True นี่ถ้าหลุด 3.34 มาก็ขายไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่หลุดก็ยังโอเค แล้วก็มีหุ้นพักตัวอื่นๆอีก 2-3 ตัวนะครับที่ดูไว้อย่าง itel ก็โอเคอยู่นะครับ ทรงคล้ายๆ ilink มันก็ ทรงคล้ายๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็สวย พักตัว เลี้ยงออกข้าง ตัวนี้ก็เบรกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พักตัวนะครับ ก็หาจุดเข้าจังหวะพักตัวนะครับ mega บางทีก็ต้องซูมเอาออกมาดูภาพใหญ่ดูนะครับ ลงไปรอบนี้เด้งขึ้นมา ทำนิวไฮ พักตัวข้างบนนะครับ ก็ซื้อได้ถ้ามันจะวิ่งไปต่อนะครับ แล้วถ้าเกิดมันหลุดลงมาเล่น หลุดลงมาหลุดแถวๆ47 บาทก็พอแล้ว ก็ออกมาก่อนนะครับ แล้วถ้ามันกลับไปยืนเหนือ 47 ได้ก็ซื้อใหม่ อีกตัวหนึ่ง Fancy Wood ตัวนี้น่าสนใจ อันนี้เราดูภาพใหญ่ไปก่อนนะครับ เลี้ยงออกข้างมาเรียบร้อย ขึ้นมาพักตัว ขึ้นมาอีกมีวอลลุ่มสูงนะครับตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าเข้า อีกตัวหนึ่งนะครับ ยังไม่ new high นะครับ แต่ว่า กลับขึ้นมายืนบาทเหนือบาทหนึ่งละ ตรงนี้จะมีแนวรับใช่ไหมฮะตบหลุดขึ้นมายืน ยืนไม่อยู่ตบหลุดขึ้นมายืน ตรงนี้เหมือนจะยืนอยู่ละนะครับ ก็ลุ้นให้มันโอเคเลี้ยงออกข้างไป หรือว่าจะขึ้นเลยก็ไม่ว่ากันนะฮะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสะสมไปต่อ นะครับ หรือจะขึ้นไปเลย แต่ว่าจุด stop ก็ใช้ 1 บาทนะครับ ไม่เป็นไรหล่นลงมา ถ้ามันหลุดลงมาก็ออกมาก่อนนะครับ เพราะเราถ้าเกิดมันหลุดลงมา เป็นจบนะครับ เราก็ปล่อยมันไปนะครับ เราจะเล่นเฉพาะหุ้นขาขึ้นใช่ไหมครับ ตอนนี้มันแสดงว่าโอเค มันยังอยู่ในช่วงขาขึ้น ถ้าทรงแบบนี้ แต่ถ้าหลุดตรงนี้ ภาพขาขึ้น มันเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดมันยืนตรงนี้ ภาพของขาขึ้นในกราฟมันยังดูดี เพราะฉะนั้นเราก็เทรด เหมือนเส้นแบ่ง เส้นแบ่งแดน แดนสวรรค์แดนนรก ถ้ามาเล่นโซนนี้เราไม่เล่น ออก ถ้ามาเล่นโซนนี้เราเล่นนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้อ้อมีหุ้นที่อีกตัวหนึ่งที่น่าจะถือกันมานานแล้วอย่าง SCGP พิมพ์ผิด ตัวนี้คาบเกี่ยวมากนะครับ หลุดลงมาตรงนี้ แถวแถวยืนอยู่ตรงแถวแถวจุด stop loss พอดีเลย จุด stop ซูมออกมาก็ประมาณ 6.25 นะครับ มันก็ลงมา slippage ไว้เรียบร้อย แล้วก็มาปิดเหนือ 6.25 ก็ยังถือได้นะครับ หรือถ้าใครยังไม่มีซื้อได้ตรงนี้ stop สั้นๆ เลยหลุดจุด25 6จุดเฮ้ย6โทษทีครับ หลุด 64.25 ลงมา cut ทิ้งนะครับ กลับมายืนได้เลี้ยงเลี้ยงตรงนี้กลายเป็น sideway กรอบนี้ไป แล้วก็รอลุ้นทำฐานนะครับ ไปต่อ ถ้าหลุดก็ทิ้งนะครับ สั้นๆเลย โอเค ก็วันนี้อัปเดตกันเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ช่วงนี้ก็ระวังกันด้วยนะฮะ รู้สึกว่ามันเหมือนอ่อนแอลงนะครับ เซตที่ให้ดูกันไปตั้งแต่แรก ก็ตามนี้นะครับ เข้ามาอยู่ในกรอบนี้แล้วนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะหลุดกรอบลงมา แล้วก็ลงมาปรับฐานลงมาพักอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นกรอบ sideway แถวนี้นะครับ แล้วก็มาลุ้นกันอีกทีว่าจะไปต่อ หรือว่าจะลงมาปรับฐานใหญ่ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ